สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง I am Zag ครับผม วันนี้ครับทุกคนครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของว่าทำไมนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกับโรงเรียนอื่นเนี่ยถึงมีความแตกต่างกันนะครับ หลายคนคงรู้แล้วครับว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เด็กๆประถมหลายคนเนาะอยากจะสอบเข้านะครับนะ แต่เราเคยรู้ไหมครับว่าความจริงแล้วเนี่ยทำไมนะครับเด็กประถมหลายคนหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองเนี่ยถึงอยากให้เด็กเข้าโรงเรียนนี้กันนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนเราจะมาไขคดีกันว่าเอ้ยทำไมนะทำไมเด็กหลายคนผู้ปกครองหลายคนเนี่ยถึงอยากเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกัน แล้วทำไมโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยถึงเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับนะแต่ก่อนเริ่มคลิปนะครับต้องบอกก่อนว่าความจริงแล้วทุกโรงเรียนนะครับจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีค่าของทุกโรงเรียนที่แตกต่างกันเนาะนะครับนะแต่วันนี้นะครับเราจะยกหัวข้อของโรงเรียนสวนกุหลาบที่ผมเรียนเนี่ยมาพูดเนาะนะครับนะก่อนชมคลิปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป
Okay.
อ่ะโอเคครับทุกคนครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้โรงเรียนสวนกุหลาบของเราเนี่ยแตกต่างจากโรงเรียนมัธยมอื่นนั่นก็คือด้านการเรียนการศึกษานะครับนะหลายคนคงรู้ว่าการที่เราจะเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบได้เนี่ยน้องประถมเข้ามต้นเนาะเราจะต้องผ่านการติวการสอบนะครับเพื่อที่จะไปวัดผลเนาะเพราะว่าการสอบเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยหนึ่งเลยคือเราต้องไปสอบแข่งขันนะครับซึ่งบอกเลยว่าคนอยากเข้าเรียนเยอะมากสองคือข้อสอบโรงเรียนสวนกุหลาบครับทุกคนเป็นเนื้อหาระดับมต้นนะครับสำหรับน้องๆประถมปลายที่จะสอบเนาะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากนะครับฉะนั้นการที่เราจะเข้าได้เนี่ยจะต้องเก่งเนื้อหาแล้วก็ด้านวิชาการค่อนข้างมากนะครับนะแต่มีอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่บางคนอาจจะมองข้ามว่าเอ๊ะทำไมโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยถึงแตกต่างจากโรงเรียนอื่นนั่นก็คือกิจกรรมครับทุกคนกิจกรรมของโรงเรียนเรานะครับจะมีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลายอย่างและแตกต่างจากโรงเรียนอื่นกิจกรรมที่ว่านะครับไม่ใช่กิจกรรมวันไหว้ครูไม่ใช่กิจกรรมวันเอ่อวันพ่อวันแม่อันเนี้ยทุกโรงเรียนจะมีอยู่แล้วแต่กิจกรรมที่ผมจะพูดถึงนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่น่าจะเฉพาะโรงเรียนเราที่จะมีกิจกรรมแบบนี้แล้วก็กิจกรรมพวกนี้ให้เด็กๆนักเรียนได้ทำกันนะครับนะโดยนะครับของเราเนี่ยบอกเลยว่ามีกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะหลายอย่างมากนะครับนะโดยนะครับเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับหัวข้อที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยผมจะพูดเอาเรื่องกิจกรรมก่อนละกันเดี๋ยวเรื่องเรียนเนี่ยเราจะไว้ถัดจากกิจกรรมนะครับ
Okay.
กิจกรรมแรกเลยนะครับที่น้องจะได้ทำนะครับพอน้องรู้แล้วว่าเออน้องสอบติดแล้วมีรายชื่อแล้วนะครับน้องเนี่ยจะเหลืออีกประมาณสองอาทิตย์ในการเตรียมตัวที่จะเปิดภาคเรียนใหม่นะครับ
Okay.
แต่โรงเรียนนะครับทุกคนจะใช้เวลานั้นนะครับพาน้องที่เพิ่งสอบเข้าได้เนี่ยไปเข้าค่ายที่เรียกว่าค่ายปฐมนิเทศนะครับค่ายปฐมนิเทศนะครับจะจัดขึ้นที่ค่ายวชิราวุธนะครับเข้าค่ายสามวันสองคืนจะเป็นการเข้าค่ายผสมผสานระหว่างการทำกิจกรรมกับการประยุกต์กับวิชาลูกเสือนะครับเพื่อให้เกิดความสนุกสนานการเข้าค่ายนะครับทุกคนครับโรงเรียนก็จะพาน้องไปถามว่าไปทำไมนะครับหนึ่งเลยคือไปหาเพื่อนใหม่ไปทำความรู้จักไปทำเข้าฐานกิจกรรม
Okay.
สองคือไปทำความรู้จักกับอาจารย์ประจำชั้นนะครับเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่เป็นคนคุมเนาะเราก็จะได้รู้จักกับอาจารย์ประจำชั้นนะครับก่อนเข้าเรียนและสุดท้ายคือเราจะได้รู้จักรุ่นพี่นะครับทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยเวลาเราจะจัดค่ายหรือจัดกิจกรรมเนี่ยคนที่จะคอยดำเนินการเป็นหนึ่งในคนหลักเนี่ยก็คือรุ่นพี่นะครับทุกคนเพื่อให้เด็กๆหลายคนเนี่ยได้เห็นว่าเออรุ่นพี่เนี่ยก็สามารถมาให้คำแนะนำน้องๆได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากอาจารย์คุณครูก็จะมีรุ่นพี่ที่จะคอยช่วยเหลือน้องได้อะไรประมาณนี้นะครับนะก็การเข้าค่ายนะครับก็บอกเลยว่าน้องๆก็จะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับเล่นเข่าฐานเล่นกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับวิชาลูกเสือเนาะและพอตอนเย็นหรือตอนมืดเนี่ยน้องเขาจะได้เล่นฐานพวกกิจกรรมคอนเสิร์ตที่อาจารย์เขาก็จะจัดให้น้องนะครับได้เล่นร้องเพลงกันอะไรอย่างนี้เนาะ พอน้องเข้าค่ายเสร็จแล้วนะครับน้องก็กลับมาบ้านน้องน้องก็เตรียมตัวที่จะจัดกระเป๋าไปเรียนวันแรกการไปเรียนวันแรกที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับต่อให้ไม่มีกิจกรรมอะไรเนี่ยน้องก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าอะไรหนึ่งโรงเรียนใหม่สองเพื่อนใหม่สามครูใหม่สถานที่ใหม่สิ่งแวดล้อมใหม่นะครับแน่นอนว่ามันต้องมีความตื่นเต้นอยู่แล้วแต่สิ่งที่โรงเรียนจะมอบความตื่นเต้นให้กับน้องๆเพิ่มขึ้นนั่นก็คือโรงเรียนนะครับจะจัดกิจกรรมที่เรียกว่าวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบนะครับโรงเรียนนะครับจะทำการติดต่อนะครับศิษย์เก่าที่จบจากโรงเรียนสวนกุหลาบไปแล้วห้าสิบปีนะครับทุกคนกลับมารับน้องรุ่นที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยให้เอ่อให้กลับมารับน้องนะครับโดยการใส่ชุดนักเรียนปักสอกอก็คือหลายคนเนี่ยจบจากโรงเรียนสวนกุหลาบห้าสิบปีเนี่ยอายุก็จะประมาณหกสิบ
Okay.
ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้นะครับก็จะใส่ชุดสวนกุหลาบนะครับกลับมารับน้องๆเนาะอันนี้จะเป็นภาพที่บอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับการที่ศิษย์เก่าที่จบมาแล้วห้าสิบปีกลับมารับน้องๆนะครับบอกเลยว่าเป็นภาพที่สุดยอดมากนะครับนะโดยวันนั้นนะครับโรงเรียนก็จะจัดเอ่อจะจัดเตรียมซุ้มต้อนรับรุ่นพี่จะจัดสนามหญ้านะครับนะเพราะว่าเราจะทำการเคารพธงชาติโดยการร้องเพลงโรงเรียนด้วยกันนะครับนะแล้วพอเสร็จนะครับตัวแทนรุ่นพี่น้องเขาก็จะมาพูดสิ่งต่างๆที่เขาเคยอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบพูดว่าเออเราควรทำอะไรบ้างเราควรปฏิบัติตนยังไงนะครับนะก็บอกเลยว่าทุกๆรุ่นนะครับจะต้องถูกจัดอย่างนี้เนาะ
Okay.
กิจกรรมต่อมาเลยนะครับทุกคนครับเราจะเรียกว่ากิจกรรมวันละอ่อนกิจกรรมวันละอ่อนนะครับทุกคนครับพอเราเปิดเทอมมาสักพักหนึ่งนะครับจะเป็นกิจกรรมที่รุ่นพี่เนี่ยก็จะจัดให้กับรุ่นน้องนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับรุ่นน้องนะครับเข้าสู่โรงเรียนอย่างเป็นทางการโดยกิจกรรมทั้งหมดนะครับจะถูกจัดขึ้นโดยรุ่นพี่ม
Okay.
หก จะไม่มีส่วนใดที่ครูอาจารย์เกี่ยวข้องเลยนะครับโดยช่วงเช้าเขาจะให้เล่นกิจกรรมฐานต่างๆร่วมกับรุ่นพี่เนาะเพื่อให้มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความสนิทสนมกันนะครับนะ
Okay.
แล้วพอเอ่อพอเล่นกิจกรรมเสร็จนะครับช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีการร้องเพลงการเล่นคอนเสิร์ตทั่วๆไปนะครับโดยกิจกรรมวันละอ่อนนะครับจะถือเป็นวันที่รุ่นพี่ม หก เนี่ยต้องทำงานหนักมากนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเตรียมงานเตรียมสถานที่เตรียมเวทีเตรียมหลายๆอย่างให้กับน้องๆนะครับก็บอกเลยว่าเป็นการทุ่มเทมากนะครับนะต่อมานะครับวันละอ่อนเนี่ยจะมีวันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันจากเหย้านะครับวันจากเหย้าเนี่ยเป็นวันที่รุ่นพี่ม
Okay.
หก นะครับจะอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวันสุดท้ายนะครับนะโดยวันจากเหย้าเนี่ยก็จะจัดขึ้นทุกๆวันปลายภาคนะครับวันปลายภาควันสุดท้ายเนี่ยที่รุ่นพี่ก็จะต้องไปเรียนมหาลัยแล้วเนาะโดยนะครับน้องๆม หนึ่งเนี่ยจะต้องมีส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมให้กับรุ่นพี่นะครับนะเพราะว่ามันเป็นวันที่รุ่นพี่เนี่ยจะอยู่โรงเรียนวันสุดท้ายแล้วนะครับโดยนะครับพวกเราก็จะต้องไปให้ดอกไม้ให้ดอกกุหลาบนะครับนะอัดวิดีโอถ่ายคลิปโรงเรียนนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็บอกความรู้สึกเกี่ยวกับรุ่นพี่นะครับ กิจกรรมต่อมาเลยนะครับทุกคนครับต้องขอเกริ่นก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยทุกประเทศนะครับจะมีวันขึ้นปีใหม่เป็นของตัวเองนะครับนะก็คือวันที่หนึ่งมกรานะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยวันขึ้นปีใหม่ไทยก็จะเป็นวันสงกรานต์แต่โรงเรียนเรานะครับทุกคนครับวันขึ้นปีใหม่เนี่ยก็มีเป็นของตัวเองเช่นกันครับโดยวันขึ้นปีใหม่ของโรงเรียนเรานะครับเราจะเรียกว่าวันสมานมิตรนะครับวันสมานมิตรนะครับทุกคนครับจะถูกจัดขึ้นโดยวันจันทร์แรกของเดือนกันยายนนะครับวันนี้นะครับจะถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับโดยวันนั้นเนี่ยเราจะฉลองกันทั้งวันเลยครับนะโดยช่วงเช้านะครับก็จะมีกิจกรรมจับฉลากกิจกรรมสอยดาวนะครับ
Okay. Okay.
โรงเรียนนักเรียนแต่ละคนเนี่ยแต่ละห้องนะครับก็จะจัดซุ้มอาหารซุ้มอาหารของแต่ละคนนะครับจะเตรียมมาเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างปีที่แล้วก็จะมีซูชิมีข้าวหมูย่างมีส้มตำนะครับแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะจัดซุ้มที่แตกต่างกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสมมุติผมไปกินห้องนู้นนะครับห้องนู้นเนี่ยก็จะมากินห้องผมอะไรอย่างนี้นะครับตอนช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมคอนเสิร์ตกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเนาะกิจกรรมจับฉลากรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะที่โรงเรียนเป็นคนสนับสนุนเนาะแล้วพอตอนมืดเนี่ยเขาก็จะจัดกิจกรรม
Okay.
กินซุ้มอาหารที่ทางโรงเรียนจัดให้นะครับโดยซุ้มอาหารเนี่ยจะเป็นซุ้มอาหารฟรีเนาะมากกว่าสิบซุ้มเลยก็ว่าได้นะครับค่อนข้างเยอะเนาะก็บอกเลยว่าวันนั้นนะครับรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่จบจากโรงเรียนเราไปแล้วนะครับก็กลับมาร่วมงานค่อนข้างเยอะนะครับนะ กิจกรรมต่อมานะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นที่สุดของกิจกรรมและนั่นก็คือกิจกรรมจตุรมิตรสามัคคีนะครับกิจกรรมจตุรมิตรสามัคคีนะครับประกอบไปด้วยสี่โรงเรียนหลักๆก็คือสวนกุหลาบเทพศิรินทร์อัสสัมชัญแล้วก็กรุงเทพคริสเตียนนะครับนะบอกเลยว่าสี่โรงเรียนนี้นะครับจะมาประชันการแข่งขันฟุตบอลกันนะครับนะบอกเลยว่าวันนั้นนะครับค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับนะที่บอกว่ายิ่งใหญ่เนี่ยเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับจะถูกจัดขึ้นที่สนามศุภชลาศัยนะครับหรือสนามกีฬาแห่งชาตินั่นเองครับนะจะจัดทุกๆสองปีครั้งนะครับนะแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยปีนี้นะครับจตุรมิตรเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเลื่อนนะครับเนื่องจากเหตุการณ์โควิดเนาะส่วนด้านของสแตนเชียร์นะครับนะที่จะอยู่ฝั่งทางเชียร์เนาะก็จะมีการแปลอักษรภาพนะครับของแต่ละโรงเรียนว่าแต่ละปีเนี่ยเขาจะแปลอะไรกันนะครับเขาก็จะไปฝึกมานะครับบอกเลยว่าแต่ละปีเนี่ยแปลค่อนข้างสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา
Okay.
ดาราศิษย์เก่านะครับนะแล้วก็โลโก้โรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับนะเขาก็จะแปลอักษรภาพกันสวยงามมากนะครับนะวันนั้นนะครับเด็กนักเรียนศิษย์เก่าอาจารย์เนี่ยก็จะพร้อมใจกันครับไปที่สนามนะครับเพื่อไปเชียร์โรงเรียนเนาะของตัวเองนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกไปที่สนามนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยช่อง ทรู ไอ ดี นะครับนะจะทำการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลของแต่ละโรงเรียนให้นะครับนะใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถดูผ่านทางช่อง
Okay.
ทรู ไอ ดี ได้ครับนะโอเคครับวันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่เราจะมาพูดคุยกันนะว่าเออทำไมโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยถึงเป็นโรงเรียนที่เด็กอยากเข้าเยอะนะครับถึงเด็กสอบเข้ากันเยอะทำไมถึงผู้ปกครองเนี่ยอยากให้ลูกๆเข้ามาโรงเรียนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อคร่าวๆนะว่าเออมีการเรียนการสอนที่ค่อนข้างแตกต่างจากโรงเรียนอื่นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็เด่นชัดนะครับนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโรงเรียนอื่นนะครับนะโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยจะมีความสำคัญที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับโรงเรียนผมเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
Okay.
I am Zag ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Facebook ไอ จี ด้วยนะครับนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ